สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องครัวเอิร์กนะครับวันนี้ผมมีเมนู ง่ายๆนะครับ ผัดสะตอหมูสับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเรานำ พริกกระเทียมนะครับ ใส่ลงไปในครกนะครับ แล้วเราก็โขลก ให้ละเอียดเลยนะครับ เราโขลกพอละเอียดแล้วนะครับ ตามด้วยกะปิเล็กน้อยนะครับ เพิ่มความเข้มข้นนะครับ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วตำให้เข้ากันอีกหนึ่งครั้งนะครับ เข้ากันดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการผัดกัน มาถึงขั้นตอนการผัดกันนะครับตั้งกระทะ ใส่น้ำมันพืชลงไปนะครับ รอกระทะร้อนแป๊บนึงนะครับ น้ำมันร้อนแล้วนะครับเรานำ พริกกระเทียมแล้วก็กะปิที่เราโขลกไว้เมื่อสักพักนะครับลงไปผัด ผัดให้มีกลิ่นหอมนะครับ สูตรนี้ผมใส่กะปิด้วยนะครับจะเพิ่มความเข้มข้น ในผัดสะตอของเรานะครับ หอมดีแล้วเราตามด้วย หมูสับนะครับ ผัดหมูสับให้สุกนะครับ ถ้าแห้งเกินไปเราก็เติมน้ำลงไปนะครับวันนี้ใช้เป็นน้ำล้างครก เร่งไฟเล็กน้อยนะครับ เราผัดหมูสับให้สุกก่อนนะครับเพื่อนๆ หมูของเราเริ่มสุกแล้วนะครับตอนนี้กลิ่น ฉุนมากเลยนะครับ แล้วก็ได้ความหอมของกะปิที่เรา ตำลงไปกับพริกกระเทียมนะครับ หมูเราสุกแล้วนะครับ หมูเราสุกแล้วนะครับเราใส่สตอนะครับลงไป ผัดสตอให้สุก นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกัน สตอเราเริ่มสุกแล้วครับเดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกันเลยนะครับ ใส่น้ำตาลนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะ รสดีนะครับ ครึ่งช้อนชานะครับ ตามด้วยน้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ น้ำมันหอย หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นคนส่วนผสมที่เราใส่ลงไปนะครับให้เข้ากัน เดี๋ยวขอเติมน้ำสักหน่อยนะครับ เอาไว้คลุกข้าวกินอร่อยนะครับเราเติมมีน้ำก็คลุกคลิก เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันนะครับ รสชาติใช้ได้เลยนะครับ เรามาดูขั้นตอนสุดท้ายกัน นี่นะครับใส่ พริกชี้ฟ้าแดงนะครับแล้วก็ใบมะกรูดซอยใส่ลงไปพร้อมหมดเลย นี่นะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกหนึ่งครั้งแล้วเราก็ ตักเสิร์ฟเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันนะครับ ตักเสิร์ฟเลยนะครับ เมนูนี้ถ้าทานกับข้าวสวยนี่เป็นอะไรที่เข้ากันมากเลยนะครับเพื่อนๆ สตอหมูสับเน้นๆเลยนะครับวันนี้ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผัดสะตอหมูสับสไตล์คุณเอิร์กสำหรับวันนี้ผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่องคุณเอิร์กด้วยนะครับ ขอบคุณครับ